อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้มาต่อตัวคำสั่งการใช้งานพื้นที่ Memory อ่ะ Contact มาวางหนึ่ง Contact อ่ะเราจะใช้คำสั่ง MOVE นะครับ กดตัว I เลือก instruction มาวาง หรือไปที่ instruction กดมาวาง พิมพ์คำสั่ง MOVE M O V ครับ เราต้องการ MOVE ค่าอะไรเข้าไป อ่า เดี๋ยวผมจะให้ timer มันเปลี่ยนเวลาตามที่เราต้องการ sharp ห้าร้อยไปที่ D ศูนย์ ครับ ทีนี้อีกบรรทัดหนึ่ง เอา contact มาวาง instruction มาวาง ใช้คำพูด ใช้ instruction เป็นคำสั่ง MOVE เหมือนกัน ไปที่ D ศูนย์ เหมือนกัน ครับ แล้วก็ contact มาวาง instruction timer number หนึ่ง D ศูนย์ timer number หนึ่ง ถ้า timer number หนึ่ง on ไปที่ output นะครับ ในรูปแบบคำสั่งนี้หมายความว่าถ้าเกิดเรา on บิตนี้ปุ๊บจะ move ค่า สองร้อย ไปที่ D ศูนย์ ถ้าเรา on บิตนี้จะ move ค่า ห้าร้อย ไปที่ D ศูนย์ นะครับ แล้วพอเรา on เซนเซอร์ตัวนี้ปุ๊บ timer จะนับตามเวลาที่เราเซตไว้ที่ D ศูนย์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู ออนไลน์ครับ แล้วก็ transfer อ่ะ ทีนี้ผม on บิตนี้ก่อน force นะครับ Ctrl J พอ force ปุ๊บ ค่า ห้าร้อย เข้าไปแล้ว อ่ะ พอเรามา on timer เราจะวิ่งตามเวลานะ ห้าร้อย millisec ที่เราวางไว้นะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดเรา on ตัวนี้ปุ๊บ มันจะโยนค่า สองร้อย เข้าไปแล้ว timer ก็จะ on สองร้อย นะครับ จะหน่วงเวลา สองร้อย millisec นะครับ เอาพูดถึงทำงาน อ่ะครับงั้นเดี๋ยวไงรบกวนติดตามตอนต่อไปด้วยครับผม